Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't.
สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ ตอนนี้ประมาณตี 5กว่าครับพี่น้อง ผมกะว่าจะพาพี่พาน้องมาตกปลาหน้าดินคือเก่าครับ มื้อนี้กะมากับหัวเชื้อตกปลาหัวคะมำครับ บ่ได้ผสมไว้เลยครับ เพราะว่าบ่มั่นใจเนาะครับ ว่าจะได้ลงมายามใด พายุเข้าครับพี่น้อง เข้าหลายมื้อแล้วครับ ผมก็ใส่เป็นนี่เลยครับ หัวเชื้อตกปลาหัวคะมำกับรำขาวแล้วก็ขนมปังครับ ขนมปังผมใส่เป็นขนมปังสดเนาะ ฉีกแผ่นใส่เลยครับ ผมว่ามันหอมดีครับ เบ็ดของเฮากะเอามาหกครับมื้อนี้ แต่ว่าก็น่าจะลงแค่ห้า เพราะว่าน้ำเริ่มขุ่นเริ่มแดงแล้วครับ น้ำแดงแฮงแล้วก็ลมแฮงไหลแฮงพร้อมครับพี่น้อง ก็เล่นยากแน่ครับช่วงนี้ครับ แต่ว่าก็มาลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับ ฝนก็เพิ่งหายครับ พายุ บ่มีเวลาลงมาเลยครับ นี่ก็ยังลิ่นๆอยู่ครับ ตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่ ไคแน่ อันช่วงเช้านี่ก็หายไปแล้วเนาะ ผมก็ได้กบมาตัวหนึ่งครับ <laughs> ทางลงมานี่พอดีครับ จักตกแฮงบ่แฮงครับ ได้ฮอดกบครับ <laughs> ตัวงามพร้อมครับ ไปลุ้นปลานำกันเลยครับ เดี๋ยวผมผสมเหยื่อก่อนเด้อครับ ก็ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดมื้อนี้ก็ห้าคันเนาะครับ ลงไป น้ำไหลแฮงครับผม ตีขึ้นสูงๆ พุ้น ย่อยลงมาข้างล่างหมดเลยครับ สายเส้นใหญ่นำ ก็มาลุ้นนำกันเบิ่งครับ สิเข้าบ่ เอาละครับ คันน้อยครับ คันที่สอง โอ้ย มาจอบหน่อยแล้วมันจะได้ <laughs> มาแล้วครับ แต้มแรกครับ ปลากระมังครับ มันหมู กินแต่อยู่ในฝั่ง ข้างนอก กินตัวใหญ่หลดบ่ เอาอีกแล้วครับ ขางคันเก่าครับ ปลาสกางอีกบ่คือดึงคอย เอ้า กาผู้ใดล่ะ ยังเมิน ไปกินแต่น้ำมันหมูนี่แหละ
ตัวดำๆ เนาะ
มาอีกแต้มครับ
ย่างนี่ว่าปลาออกดำๆ ครับ
สีเข้มๆ เนาะ กินมันหมูครับผม
เบาเนี่ยไปตัวนี้
มีเยอะต้องการอยู่
มาจ่อ
มาแต่ 6 ทุ่มพุ่นบ่เลย
บ่
จมอยู่ฝนตกค่ำแหล่คือบ่มาเนาะวะ
ลงมาจอกอีหลี
นี่ๆ
ไป ไป
เอ้า เอียงล่ะ เอียงล่ะ โดดปุ๊บปลาลูกตกเครื่องเดือน
คนก็สิเมื่อน
กิโล
เพิ่นก็ลงมาเรื่อยๆ ครับ เมื่อกี้นี่ปล่อยไปแล้วครับ ตะโกกตัวนั้น <laughs> มื่นครับ ตกน้ำ มาลุ้นกันเบิ่งครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง
ดิดปลาตีใด
ขยับขึ้นมา
บรรยากาศช่วง เช้าครับ มีลมครับ
จะเรียบอยู่เลย
บ่เรียบปานใด ปลามาทางห้องเอา
นี่ ให้มันเรียนมาเนี่ย
เจ้ายกกระดุมได้บ่
บ่เห็นเลย น้ำบ่ไหล
เห็นอยู่เมื่อวาน เอิ้นถามเขาเจ้าอยู่ มันอยู่บ่ ว่าซั่น บ่
นี่ปลามันแตก
น้ำบ่ไหล ปลาเขาสิแล่น
น้ำมันแห้งเนาะ จับน้ำ
ขอครับ มันหมุนมา โอ้ย เอาท้องกิน ปากกินบ่ได้ เอาท้องกิน <laughs> เป็นเบอร์ใหญ่กว่าปาก รถกดไป คันมันหักรถ โอ้ ยกขึ้นเบาแรงๆ กว่านี้ เรียบร้อย มาอีกแต้มหนึ่ง พุ่นน่ะ กินเบ็ดเบอร์ 11 พุ่น
ปลาตาก ปลาตาก
ให้เจ้าที่เพิ่นซะ บ่ทันให้เจ้าที่ไปจัก เอ้า
เมียงได้กูเห็น
เป่าไม้ให้
ลอยไปผ่าน
มันดึงแล้วมันก็ไหลลงไหลลง เอ็นบ่มันเป็นไง ตี 02
โอ้ งามงามงาม
ไปทอดอยู่ มาอีกแล้วครับผม ปลากระมังครับ กินมันหมู
น้อย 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 นี่ครับ นี่ไง น้อย นี่เหรอ น้อย
ปลา ปลาว่าเว้ย
เนี่ยจะมาเลย
ไป ผมบินไปซื้อมันก็เก็บ ตามใหม่
ตัวหน่อยเนี่ย
กำลังอยู่แล้วครับ
ทอดทอด
เก็บปลา ทอด
ทอดตำถั่ว
ขั้นเก่าอยู่ครับ ไปแล้วมั้ง อยู่ อีโอ อยู่น้ำ กินไปอยู่ในฟังว่าของเพิ่นดีในฟังกันเนี่ยจะได้ ตะโกกอยู่แล้วครับ กินแตะมันหมูในฝั่งนี่นะ ยังดึงอยู่นะ ดึงคือปลากระมัง
เอาไปปีจะตัด
<laughs> ดึงค่อยๆ
เจอ2 ปีจะตัด
ยังอยู่
ถ้ากินเขาบ่ทันก็ร้านมาส่งนะ ร้านไปหาเนาะร้านไป
ว่าแล้วมันเรียนรุ่นเดียวกันผม
ร้านยาม
มาหา มันเรียนจบป.ตรีแล้วมันเป็นครูเป็นหยังเลย แต้มครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่ยังบ่ไม่ยังบ่
เอาอยู่แล้วครับขั้นหน่อยครับ
ไม่ยังบ่ไม่ยังบ่ ไอ้ข้อขวานยังอ่ะ
แก่นปลาบ่
การเปลี่ยนดูเนาะ เดี๋ยวเช็ดฝนเลยก็
เนี่ยหนาวเรียวหอนอย่างเงี้ย
โอ้ย หน่อยลงมาเรื่อย
ตัวกับตาตัวเนี่ย
<laughs> ว่าอยู่ก็ดึงคอยแท้
นี่เอาลังนี้ก่อนดิ
ใช่ล่ะ
นี่
เอียงก่อน
เอาอยู่เลยครับ
รถเอียงก่อน
รถมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้
เป็นยังไง
ไปเฮ็ดกับบักทางจอยว่า2,700ว่า ถามราคาว่าหลายปานใด2,700จ่ายไป2,000เดี๋ยวมื้อนี้ไปเอาให้อีก700
แจ้งยังไง
แพง รถบ่ได้เป็นหยังเว้ยเอาไปเฮ็ด
ว่าร้านชาบู500เนาะผมหลับอยู่
แล้วข้าพูดซื้อนั่นบ่โอ้ก็เพียงพูด
ไปกี่ได้350ปกติ ร้าน18 70 บาทแต่ว่าร้านชาบูเลยว่าเริ่มต้น
กำลังอยู่แล้วครับขอทองครับ ท่านหนึ่งก็ดึงเอา เดี๋ยวไปก่อน จะฝากกินเด้อแมว
ดิ่งแล้ว
ฮีโร่เขาบอกกินฮีโร่นี่สูงกว่าเลย
มันเปลี่ยนขาไป
ฮีโร่อยากได้ปลาฮีโร่ต้องต่ำกว่าปลาน้ำไหลนี่ปลาน้อยมันชอบกินสุดท้ายงูนะ
มันไปไก่เลยนะสร้างจอย
โอ้เห็นตั้งแต่เจ้าว่าวไม่เห็นบักปื้มว่าวปื้มไปเอารถบักต้นมาให้ตอบใส่ว่าตืมปื้มไปน้ำของอีแม่วะ เจ้าคิดยังไงเจ้าเขาสร้างจอยมันวะ ว่าที่ว่าเครื่อง
ตัวนี้กำมังอยู่แล้วครับ
รถ
เอารั่ว
ซื้อเนาะรถบุกี้เป็นปี
กินมันหมูครับพี่น้อง
แค่อันนี้
ถือว่าโอเคอยู่ครับใส่สวยอยู่
เปลี่ยนแบตเตอรี่ล้างตาที่โควิดแล้วบ่
นอนเหลือ
เอาอีกแล้วครับขั้นแดง ซื้อขั้นเดียวเดี๋ยวมาอีกที
ใส่กว่านี้ยังคือกันหน่อยย่างกายเขามือปิดปากปิดดังเลย ก็ไปคือเราเอา
มาอีกครับ ใส่ทอดใส่ทอด เพื่อตีลงไปบางหันเนี่ยครับ
ว่าขั้นเดียวมือนะ
เมื่อนาถือมาขั้นเดียว <laughs> กินแต่ขั้นเดียว
เมื่อย เดี๋ยวเอาไม่เละเอา
ได้
เนี่ยซ่า
ได้แล้ว อยู่กินได้แบบ
เดี๋ยวมันหยังอะไรยังวะ
ของเฮาก็ดึงกันครับพี่น้อง
ซ่า
เหมือนจะดึงครับของเฮาก็ได้ ดึงอยู่ครับ
กระจอก
ปลาน้อยปลาน้อยของผมนี่
ตัวกับสายมันกินกัน
ไม่ส่วมบ่เตี่ย
ผู้เผลอที่แพ้เวียดนามพุ่นแล้วมันเล่นดีได้อยู่23เวียดนาม อันนี้ก็ทีมชุดใหญ่เฮาชุดใหญ่เฮายังหืดขึ้นพ่อเว้ย รอบสองชิงกันทุกทีครับรอบสองเสมอ0-0เลย
เลยสวยงามเลยครับ
มาอีกแต้มครับใส่สวยกันไหมล่ะครับ กระมัง
กินมันหมู
กระมังล้วนๆกินแต่มันหมู เอาอีกแล้วขั้นแดง
เอาคิดมากคิดแล้ว กินข้าวเจียวหน่อยวะ
เงินแสนนั่นเหรอ เงินแสน
เงินแสนเด้สันเราพาว่า ไอ้สันนี่ขั้นแดงหน่อยเพิ่นเด้เมื่อเงินแสน นี่เป็นตะโกกครับ
มึงก็มากินหุ่นนั่นเขา
ตอนนี้ก็ 7 โมงครึ่งแล้วครับผม จักหน่อยก็น่าจะเก็บละ พอได้ทอดอยู่ มีแต่ปลากระมังหน่อย เก็บแล้วครับผม ฮอดเวลากลับบ้านแล้วครับ แล้วก็มาเบิ่งผลงานเฮาครับมื้อนี้ ผลงานหัวเชื้อตกปลาหัวคะมำครับ เป็นปลาน้อยครับ ช่วงนี้น้ำขุ่นน้ำแดงแล้วก็จะเป็นปลาน้อยหลายครับ นี่พอได้ทอดอยู่ครับ หลายแต้มอยู่ครับ 10 อยู่ดอก หลุดไปก็มีครับ ตกน้ำไปก็มี ให้แมวไปก็มี <laughs> ถือว่าโอเคครับ การหน้ามาใหม่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่สวัสดีครับ